สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็จะพามาดูหวยหุ้นแม่นๆนะครับ วันนี้นะครับที่จริงก็ได้ทุกวันเลยนะครับดูได้ทุกวันเพราะว่าหวยหุ้นมันออกวันจันทร์ถึงศุกร์ ก็เนี่ย เล่นได้วันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับหวยหุ้นไทยนะครับ วันนี้ก็จะมี อะไรนะ ทั้งวัน อันนี้เป็นเลขชุดให้ดูฟรีนะครับ เท่าไหร่นี่ หก หก สามสิบหกชุด ก็เป็นชุดบนกับชุดล่างเนาะ คือวิธีเล่นอันตรงนี้ก็คือ เล่นทั้งวัน <laughs> แต่มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับอันนี้อันนี้แค่ แค่น้ำจิ้มเฉยๆสำหรับคนที่ ขี้เกียจมาเลือกจากสูตรเนาะมันก็จะมีสูตรนะครับสูตรหวย ก็จะมีเด่นทั้งวันเด่นทั้งวันมีอะไรเด่นทั้งวัน มันก็จะให้มาเลขสองตัวแล้วก็จะจับ จับเป็นเลขที่มีเลขไอ้สองตัวนี้ประกอบอยู่กับมีสองกับมีหกเนี่ย มีสองมีหกเนี่ย ประกอบอยู่เนี่ยเป็นเท่าไหร่ น่าจะสามสิบหกเหมือนกันนะครับเป็นเด่นทั้งวันนะครับวันนี้เด่นสองหก แล้วก็จะมีเด่น บนนะครับบนทั้งวันล่างทั้งวันแยกย่อยลงไปอีกนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นเท่าไหร่นี่ ห้าสิบเอ็ดตัวเลยนะครับ ก็เลือกดูนะครับถ้าใครแบบ คือมีเลขชุดอยู่แล้วอยากจะเอานี้ไปดูประกอบ หรือว่ามีเลขดับก็เอาไปตัดออก คือในในเว็บนี้ เว็บเราก็จะมีเลขดับให้อยู่นะครับ อันนี้มาให้ดูว่ามันมีเด่นทั้งวัน เด่นล่างทั้งวันเมื่อกี้เด่นบนเด่นล่างทั้งวันแล้วก็มีเด่นตามรอบนะครับ รอบเช้าเด่นรอบเช้า เด่นรอบเช้าคืออะไร เช้าก็คือ เปิดเช้าปิดเที่ยงนะครับมันก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับก็จะมีสถิติให้ดูหมดนะครับ เด่นรอบเช้าก็คือเปิดเช้ากับปิดเที่ยงนะครับ มาดูเมื่อวานเมื่อวานสูตรให้อะไรมา ไหน สูตรเช้าอันนี้เป็นเลขที่สูตรให้อันนี้เป็นผลหวยนะ เมื่อวาน มันให้ห้าหกเก้ามา อ่า ก็จะมีเลขเก้าตรงนี้มีเลขห้า ก็จะเข้าอยู่รอบนี้กับรอบนี้นะครับ อืม เพราะว่ามันมีเลข ห้าหกเก้าประกอบอยู่ มันมีห้ากับเก้าอย่างเงี้ยเลขสองเจ็ดนี่ไม่ไม่ถูก ก็จะถูกสองรอบประมาณนั้นนะครับ ถ้าใครเอาเลข ไปเล่นอ่ะอันนี้อย่างวันก่อนไปอีกมีเก้าศูนย์สาม มีสาม แล้วก็มีสามกับเก้าก็ถูกสองรอบประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆไล่เช็คดู มันก็จะ รู้ว่ามันแม่นไหมนะครับเนี่ยก็เป็นเลข เยอะนะครับ เด่นรอบเช้า เด่นรอบเย็น อันนี้เจาะจงเขาอีก เฉพาะรอบเปิดเช้าก็มีนะครับ รอบเปิดเช้ามันก็จะให้มาสี่ตัวอย่างนี้นะ รอบเปิดเช้าก็คือ เฉพาะเปิดเช้านะครับ ไอ้ที่รอบเช้าก็หมายถึงสองอันนี้ ปิดบ่ายรอบที่รอบบ่ายก็จะเป็นสองอันนี้ แต่สูตรนี้เป็นของ เปิดเช้าโดยเฉพาะนะครับ รอบเปิดเช้าโดยเฉพาะเราก็มาเช็คดู เมื่อวานมันให้สามสี่ห้าศูนย์ไม่ใช่เมื่อวานนะครับวันศุกร์ เปิดเช้ามีไหมมีศูนย์ อันนี้ก็มีศูนย์ก็คือเข้าสองรอบ อันนี้ วันก่อนเก้าศูนย์หนึ่งหกมีหนึ่ง อ่าเข้าไปรอบหนึ่งอันนี้ไม่เข้า อันนี้เจ็ดแปดเก้าสี่ เจ็ดแปดเก้าสี่วันวันนี้ไม่เข้าเลยนะครับ แปดเก้าศูนย์ห้าอันนี้มีเก้า อ่าเข้ารอบหนึ่งประมาณนี้นะครับ วิธีไล่เช็ค อ่ะ เด่นตามรอบแล้วก็มีเด่น เด่นตามหลักด้วยนะครับ หลักสิบทั้งวัน หลักหน่วยทั้งวัน หลักสิบบน อ่า อันนี้สิบทั้งวันก็หมายถึงทั้งบนทั้งล่างเนาะ แล้วก็มา ย่อยลงไปอีกเป็น สิบบนนะครับ หน่วยบนทั้งวันสิบล่างทั้งวัน หน่วยล่างทั้งวัน โอ้โห เยอะมากนะครับ ถ้าใครถ้าใครขยันขยันหน่อยก็ดูมันทุกอันนี่แหละ ก็ค่อยๆเอามาไล่เรียง อ่า อย่างรอบเช้าเนี่ยเช้าอะไร เช้ามันมีเด่นอะไร ก็ว่ากันไปนะครับ คือมันมีวิธีหลายวิธีที่จะให้ดูนะครับ ก็ดูได้ทั้งวันนะครับ แล้วก็จะมีนี่นะครับ ตรงสูตรหวยนะครับ อ่า สูตรหวยก็จะมีเปิดเช้าปิดเที่ยง เปิดบ่ายปิดเย็น ก็จะมีบนล่างบนล่างอย่างนี้ครับ อย่างเราเปิดเช้าเราอยากจะดูบนใช่ไหม เราก็ดูคลิกดูบนปึ้ง บนเสร็จมันก็จะมีนะครับ เด่นบนสองตัว แล้วก็หลักสิบบน หลักหน่วยบน ดับบนสองตัว ดับสองตัวบนนะครับ แล้วก็ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วย ก็มีทั้งเลขเด่นและก็เลขดับนะครับ สูตรมันนะครับ เนี่ยก็จะมีสูตรมาให้ คัดมาแล้ว สามสิบ สูตร ด้านบน ก็จะเป็นเลขเด่น อันนี้ก็จะเป็นสูตรที่ผิดงวดที่แล้วนะครับ ว่ากันว่า สูตรที่มันผิดแล้วมันมักจะไม่ผิดซ้ำนะครับ ก็จะมีหน้าเพจเราก็เข้าไปติดตามได้ มาดูผิดแล้วไม่ผิดซ้ำยังไงก็เนี่ยถ้ามันผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ำ อ่ะพอผิดแล้วมันจะไม่ผิดซ้ำผิดแล้วงวดนี้มันก็จะไม่ผิด ไอ้สูตรเลขนี้ก็จะแม่นมากประมาณนั้นนะครับ นี่คือ อ่า ความสามารถคือความดีของไอ้ผิดแล้วไม่ผิดซ้ำเนี่ยครับสูตรที่ผิดงวดที่แล้วเนี่ย ถือว่าเป็นทีเด็ดเลยนะครับ ส่วนไอ้ ไอ้สูตรปกติก็คือ อ่ามีไอ้ที่ผิดศูนย์ครั้งก็มีนะครับลองเข้าไปดู ผิดศูนย์ครั้งก็คือไม่ผิดเลยนะ นี่สูตรนี้ยังไม่ผิดเลยนะครับดูสิครับ สามสิบงวด ผิดศูนย์ครั้งนะครับ ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ดูเอาว่ามีเลขอะไรนะครับ คือมันมีหลายสูตรมากนะครับอันนี้เป็นเลขเด่นสองตัวบนเนาะ ก็จะมี เลขเด่นหลักสิบเลขเด่นหลักสิบอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสูตรที่ผิดงวดที่แล้ว อ๋อผมลืมบอกมันจะมีชนกันด้วยนะครับ สมมุติเราอยากจะเอาสิบสูตรเนี่ย มา มาชนกันดูเราก็เลือกตรงนี้นะครับเอาสิบสูตรชนกัน มันได้เลขอะไรเยอะอ่า เลขสี่ อ่ามีอยู่สิบสูตรที่คำนวณได้เลขสี่ ก็คือเลขสี่ มันเป็นกลุ่มอะไรกลุ่มเลขเด่น ก็คือเด่นสุดนะครับ สี่กับเจ็ดแล้วก็รองลงมาศูนย์ หนึ่งก็เป็นเลขเด่นกลุ่มเลขเด่น เรียงลำดับตามผลการชนนี่นะครับคือเอาสิบสูตรมาชน ถ้าใครไม่พอใจก็เอายี่สิบสูตรเลยก็ได้ยี่สิบสูตรก็ยังเป็นสี่อยู่นะครับสี่นี้มาแน่นอน สี่ เจ็ดนะครับศูนย์ หนึ่งประมาณนี้ ไอ้ตรงของสูตรที่ผิดก็มีให้ชนเหมือนกันนะครับชนกันสิบสูตรดูอ่า ผิดผิดแล้วมักจะไม่ผิดซ้ำนะครับ เลขเด่นก็ประมาณนี้เอามาดูเลขดับนะครับดับหลักสิบ ดับหลักสิบก็จะ เลขดับมันก็จะแม่นหน่อยนะครับเนี่ยผิดน้อยๆก็จะมีสูตรที่ผิดงวดที่แล้วเหมือนกัน คลิกเข้าไปดู ผิดแล้วมักมักจะไม่ผิดซ้ำนะ สูตรนี้น่าใช้นะครับเลขศูนย์เนี่ยน่าจะดับแน่นอนเลย สำหรับหลักสิบบนเปิดเช้านะครับ นี่ก็เป็นวิธีการ การดูสูตร เบื้องต้นนะครับคร่าวๆนะครับ ใครอยากจะดูเฉพาะรอบปิดเย็นก็เปิดไปดูรอบปิดเย็นก่อน ก็มีทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็เข้ามาดูได้นะครับ ถ้าใครอยากจะแทงหวยก็กดตรงนี้นะครับ ก็ มันก็จะ แทงออนไลน์นะครับ เว็บนี้แบบ โอนปุ๊บจ่ายปั๊บ ไม่ใช่โอนปุ๊บจ่ายปั๊บ คือโอนโอนเข้าไปก็เร็วนะครับ แล้วเวลาถอนนะครับแบบ อืม ถอนนี่ไม่ถึงห้านาทีไม่ถึงสิบนาทีก็ คือไม่ไม่เคยเกินสิบนาที ปกติแบบบางทีส่งคำส่งคำสั่งไปปั๊บ ยังไม่ได้ทำอะไร เอส เอ็ม เอส แจ้งแล้วว่าว่าถอนเงินนะครับ ก็นี่นะครับ หวยรัฐบาลก็ราคาเขาอยู่ประมาณนี้เนาะ สามตัวนี้ก็เก้าร้อย สองตัว เก้าสิบบาทนะครับสองตัวบนล่างเก้าสิบบาท ไม่ต้องไปหาซื้อกับเจ้ามือ ทั่วไปที่เขาจ่ายเจ็ดสิบ แปดสิบเนาะอันนี้ได้เก้าสิบนะครับ อ่าก็จะมีหวยอะไร ยีกี หุ้นฮานอยหวยลาวก็เนี่ยครับเยอะแยะ ก็ สมัครไม่ยากเนาะแค่ใส่เบอร์โทรตรงนี้ แล้วก็ กรอกรหัสรูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยกดถัดไปก็จะทำการดำเนินการ ไปตามระบบเนาะ พอเราสมัครได้เสร็จก่อนที่เราจะซื้อหวยเราก็ต้องโอนเงินเข้าไปนะครับ โอนเข้าไปห้าร้อย สองร้อย สามร้อยก็โอนเข้าไปแล้วก็ลองลองดูนะครับ คือสมัยนี้มันสะดวกนะครับบางทีเราอยากจะซื้อเลขก่อนใครก่อนเพื่อน มันก็จะได้เร็วไม่ต้องไปยุ่งกับเลขอั้นเลข ครึ่งราคาของเขานะครับ อ่ะก็แนะนำไว้นะครับถ้าใครยังไม่มีที่สมัครออนไลน์ก็คลิกตรงนี้นะครับ อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ เอาละครับผมก็แนะนำไว้คร่าวๆเนาะส่วนสถิติหวยก็ไม่มีอะไร ไอ้หกสิบสี่ชุดก็ ก็เข้าไปดูแล้วกันนะครับก็ทำไว้ให้ดูฟรีตรงนี้ดูฟรีนะครับไอ้หกสิบสี่ชุดกับ ไอ้หน้าแรกเนี่ย แต่ไอ้ตรงสูตรหวยที่ไล่ๆมาก็อาจจะต้องมี ค่าบริการนะครับร้อยกว่าบาท ต่อหนึ่งเดือนนะครับก็ หวังว่าจะถูกใจคอหวยหุ้นกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ